ครับ เป็นคำถามจาก คุณ ลาสุวรรณนะครับ สอบถามครับ แม่ผมกระดูกสันหลังเคลื่อนระดับ แอล สี่ แอล ห้า ระดับนี้ต้องผ่าตัดไหมครับ อันนี้นะครับ ก็ปรึกษามาพร้อมกับฟิล์มนะครับ ขนาดน้อยๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ถ้ามีประวัติเบื้องต้นแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้มาตรวจเพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาการกระดูกสันหลังเคลื่อนจริงนะครับ เราก็มีวิธีการรักษาครับ ซึ่งการรักษาของเราก็เป็นการผ่าตัดแบบ แผลเล็กๆนะครับ แล้วก็ ฟื้นตัวไวนะครับ ซึ่งในภาวะที่มีกระดูกสันหลังเคลื่อนจริงนะครับ และต้องผ่าตัดจริงเราสามารถผ่าตัดได้ครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.